ในส่วนของบริษัท Attractive เนี่ยก็เป็นบริษัทใหม่นะครับเรียกว่าเป็นบริษัทน้องใหม่ของเราที่ตั้งขึ้นมาเอ่อเริ่มแรกทีเดียวเนี่ยเราทำบริษัทแท็กซี่ก่อนนะครับซึ่งพวกเราก็คงจะรู้ว่าแท็กซี่เนี่ยก็มีปัญหานะครับมากพอสมควรที่จะต้องพัฒนาปรับปรุงนะครับ HappiTab ตรงนี้ก็เป็นการนำเอาเทคโนโลยีนะครับเข้ามาช่วยเพื่อทำให้การบริการเรื่องด้านแท็กซี่เนี่ยมันดีขึ้นปลอดภัยขึ้นแล้วก็สร้างการรับรู้ได้นะครับเหมือนกับเป็นช่องทางสื่ออันหนึ่งนะครับตัว HappiTab เนี่ยก็คือสื่อที่จะสื่อสารข้อมูลนะครับ ของทั้งของบริษัทเราเองนะครับของผู้ที่สนับสนุนโครงการไปยังผู้รับสารก็คือผู้โดยสาร จอ Attractive เนี่ยนะครับก็จะเป็นจอ Infotainment ที่ จะให้ผู้โดยสารเนี่ยได้รู้สึกถึงว่าเป็นการเดินทางที่ปลอดภัยเพราะว่าเราจะมีการสกรีนคนขับที่มาร่วมโครงการในจอ HappiTab ก่อนนะครับโดยที่ผู้โดยสารเนี่ยก็สามารถเห็นรูปภาพแล้วก็ชื่อพร้อมเบอร์โทรศัพท์ของคนขับแท็กซี่เนี่ยที่ร่วมโครงการได้เลยนะครับพร้อมกันนั้นผู้โดยสารเนี่ยยังสามารถที่จะส่งอีเมลข้อมูลเหล่านี้พร้อมกับพิกัดของรถที่เขาขึ้นรถเนี่ยไปให้กับญาติสนิทมิตรสหายเขาได้ครับหรือส่งให้ตัวเองก็ได้เป็นข้อมูลครับว่าเราได้นั่งรถคันนี้เมื่อไหร่ใครเป็นคนขับครับผมเพราะผมเชื่อว่ายังไงเนี่ยคนที่ได้รับผลดีที่สุดก็คือผู้โดยสารก็จะได้รถแท็กซี่ที่ปลอดภัยนะครับแล้วก็มีการติดตามได้แล้วก็สามารถที่จะมีเนื้อหาเหมือนกับมีเพื่อนร่วมทางเนี่ยเดินทางไปด้วยในระหว่างเดินทางในรถแท็กซี่ครับ คือในส่วนหนึ่งเนี่ยต้องเรียนว่าในธุรกิจของเราเนี่ยเราเคยใช้บริการของ True นะครับเราก็เลยเชื่อมั่นว่าเครือข่ายของ True เนี่ยครอบคลุมพื้นที่นะครับมี speed ที่รวดเร็วนะครับแล้วก็มีความเสถียรเสถียรของของ network นะครับแล้วยิ่งมีลักษณะของการให้บริการที่เป็น Wi-Fi นะครับในหลายๆจุดด้วยเนี่ยก็คิดว่ามันตรงกับคอนเซปต์ของตัวโปรเจกต์ HappiTab ของเราเลยมันเป็นการอัปเดตข้อมูลแบบ ไร้สายนะครับซึ่งเราก็ใช้เครือข่ายของ True นะครับซึ่งการอัปเดตของปัจจุบันตอนนี้เราทำอยู่ทุกวันเลยครับครับทั้งทาง Twitter Feed หรือว่าคอนเทนต์เวลาเรามีอะไรใหม่ๆเนี่ยเราสามารถที่จะทำได้ซึ่งอันนี้มันเป็นข้อดีของ HappiTab ของเรานะครับเพราะว่าหลังจากที่เรามีข้อมูลเนี่ยเราสามารถที่จะส่งข้อมูลเหล่านี้นะครับเราเรียกว่ายิงไปที่จอเนี่ยได้เลยนะครับก็จะเป็นอะไรที่ทันสมัยแล้วก็อัปเดตอยู่ตลอดเวลาอันนี้จะเป็นอีกจุดเด่นหนึ่งของ HappiTab ของเรานะครับ ครับในการทำงานกับทางทีมงานของ TrueBusiness นะครับผมก็คิดว่ามันเป็นอะไรที่มากกว่าของการซื้อขายกันแต่เรารู้สึกว่าการทำงานร่วมกันเนี่ยเป็นเหมือนกับ business partner นะครับที่เราก็จะ grow ธุรกิจของเราไปด้วยกันนะครับอันนี้ก็คือความเชื่อมั่นแล้วก็ความขอบคุณนะครับที่ทางทีมงานของเรามีต่อ TrueBusiness ครับ